ยิ่งศักดิ์food variety รายการดีมีเนื้อหา มีกลเม็ดเด็ดแปลกตา
ต้องเสียเวลาทำไส้ถั่วแดงก่อนนะคุณผู้ชม เพราะว่าต้องทำไส้ให้พักให้มันเย็นสนิทซะก่อน เรื่องของไส้ถั่วแดงอ่ะ วันนี้เราใช้ผลิตภัณฑ์ดีมากนะนี่ เป็นถั่วแดงเม็ดเล็กคุณภาพดีดีตราข้าวทอง จัดการต้มกับน้ำซะก่อนจนกระทั่งมันนิ่ม แล้วเราก็เอาไปใส่เครื่องบด เราก็จะได้เนื้อถั่วแดงบด หอมจังเลยอ่ะ นี่ธรรมชาติมากเลยนะ สีสันของเขาเป็นแบบนี้เลย เราก็จะใส่ถั่วแดงที่เราบดเอาไว้ลงไปในหม้อ ไม่ต้องใช้กระทะทองดงทองแดงแล้วนะ เพราะเราครัวสมัยใหม่ โอ้ยอ๋อกระทะทองเหลืองตายขอประทานโทษ โอ้ย กระทะทองแดงอยู่ในนรกนะ กระทะทองเหลือง เนี่ย พอเราใส่ลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ใส่น้ำมันพืช วันนี้ก็ใช้แอมเมอรัลนิดหนึ่ง มันจะได้เงาเงา ไม่ต้องเยอะมาก เสร็จแล้วนะ กะทิ โอ้ยสบายไม่คันนะ วุ่น กระป๋องเดียวแบบเนี้ยรู้เรื่องเลย เขย่าเขย่าซะแล้วก็จัดการเทลงไป อุ้ยข้นครากเชียว ใส่ให้หมดเลย เคาะเคาะนะฉันเสียดาย เดี๋ยวนี้กะทิก็ไม่ใช่บาทสองบาทนะ นี่น้ำตาลทรายขาวละเอียด ใส่ลงไป จะดูเหมือนหวานว้ายใส่น้ำตาลซะเยอะแยะขนาดนี้ ไม่เป็นไรอ่ะเปิดไฟ ไฟปานกลาง เสร็จแล้วก็เพื่อให้สีมันเจิดจรัส ก็สีแดงผสมอาหาร สักนิดหนึ่ง ถั่วแดงกวนของเราจะสีสวย เสร็จแล้วก็ไม่ต้องไปไหนแล้วงานนี้ ยืนอยู่แถวนี้ค่ะ คนผสมไปเรื่อยๆ เดี๋ยวน้ำตาลละลายจะเหลวกว่านี้ อุ้ยตาดูสิสีแดงเชียว ประเดี๋ยวพอมันข้นสีมันก็จะเปลี่ยนไปอีก อ่ะคนไปเรื่อยๆ สมัยก่อนเนี่ยกระทะใบใหญ่หนักมาก คนแบบนี้มันก็อยู่กับที่ สมัยนี้หม้อมันเบานะ คนไม่ดีนะหม้อมันพุ่งออกไปนอกเตานะคุณผู้ชม จับไว้ก็ดีนะ ไปเรื่อยๆ เลือกหม้อดีๆนะคุณผู้ชมจะได้ไม่ต้องกลัวว่าถั่วแดงมันจะม่งจะไหม้อะไรกันไป ไปเรื่อยๆ
มามาทำอาหารทานกันในครอบครัว ได้ความรู้ทวนทั่ว สูตรอาหาร
คุณผู้ชมเห็นมันเหลวๆอย่างนี้นะ เราต้องกวนจนกระทั่งส่วนผสมทั้งหมดในหม้อเนี่ยแห้งจนถึงขั้นปั้นได้เลยนะ ก็ครึ่งชั่วโมงเป็นอย่างน้อยนะคุณผู้ชม เอาละในระหว่างที่คุณผู้ชมรอให้เรากวนไส้ถั่วจนกระทั่งแห้งปั้นได้และพักไว้จนเย็นสนิทเดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูนะครับว่าเราต้องเตรียมส่วนผสมของแป้งขนมปังนั้นเราต้องใช้อะไรบ้างนะครับ
นิยมทั่วโลกา ยิ่งศักดิ์ Food variety รายการดีมีเนื้อหา
สำหรับเรื่องของการเตรียมแป้งขนมปังนะคุณผู้ชมไม่ทราบว่า แฟนคลับของเราที่เมืองนอกมีหรือเปล่าก็ไม่รู้ถ้าไม่มีสั่งซื้อไปนะคุณผู้ชมแป้งสาลีตรายานอวกาศ ใช้ทำขนมปังเลยนะคุณผู้ชมเนี่ยขนมปังบ้านเรานุ่มๆบางคนบอกว่าไปกินขนมปังที่เมืองนอกนะโอ้ยตายแล้วโอเคกินแล้วอิ่มจริงยอมรับหอมใหม่แป้งเขาใหม่แต่ว่าไม่นุ่มเท่าบ้านเราแป้งบ้านเรานุ่มนะเห็นไหมคุณผู้ชมเราก็จะใส่แป้งลงไปในอ่างผสม แต่ถ้าคุณผู้ชมยังจะนวดด้วยมืออันเดียนเดียนไม่ขอทำด้วยนะคะเหนื่อยค่ะ แป้งตรายานอวกาศนมผงใส่ลงไป ตามด้วยน้ำตาลทราย แล้วก็ เกลือป่นนิดหนึ่ง ใส่ลงไป ยีสต์นี่ก็สำคัญนะคุณผู้ชมคุณผู้ชมมาดูทางนี้ก่อนเราอยากให้คุณผู้ชมได้มีโอกาสหยิบยีสต์ห่อนี้ขึ้นมาดูอันนี้เป็นยีสต์สำหรับทำขนมปังนะคุณผู้ชมบรรจุในห่อสุญญากาศเชียวเห็นไหมเนี่ยเวลาใช้ก็ตัดฟีดแล้วก็เก็บใส่ขวดสีชาปิดฝาให้สนิทเก็บเข้าตู้เย็นแล้วก็รีบใช้ให้หมดนะเพราะว่ายีสต์เมื่อสัมผัสกับออกซิเจนเสร็จแล้วเนี่ยเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยมันก็จะต้องใช้งานให้เร็วๆนะคุณผู้ชมอันนี้เป็น instant dry yeast ใส่ลงไป ตามด้วยไข่ไก่หนึ่งฟอง ก็ ต่ำๆเครื่องต่ำๆความเร็วช้าๆแบบนี้แล้วก็ค่อยๆเติมน้ำเย็นลงไปนะ เอาละส่วนผสมของแป้งเริ่มจับตัวกันเป็นลูกแบบนี้แล้วปิดเครื่อง เห็นไหมคุณผู้ชมแป้งเริ่มรวมตัวกันแบบนี้เราก็ใส่มาการีนลงไป เสร็จแล้วเราก็จะต้องผสมต่อนวดไปเรื่อยๆประมาณ สิบสองถึงสิบห้า นาทีหรือจนกระทั่งแป้งมันเนียนมากๆนะคุณผู้ชม
มามาทำอาหารทานกันในครอบครัวได้ความรู้ทวนทั่ว
หลังจากเราได้แป้งแล้วนะครับคุณผู้ชมเราต้องพักไว้สักสิบนาทีเราจะแบ่งเป็นก้อนก้อนละประมาณห้าสิบกรัมนะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมดูแล้วกันว่าวิธีการบรรจุไส้ถั่วแดงลงไปในแป้งขนมปังนี่ทำยังไงนะครับ
สูตร ไกลจนสุดตาอยู่ที่ไหนในโลกลา จะไกลก็เหมือน
ดูสิ ไส้ถั่วแดงน่ากินมากเลยคุณผู้ชมบอกแล้วนะว่าต้องเป็นผลิตภัณฑ์ถั่วแดง
คนนิยมทั่วโลก
ตราข้าวทองห่อนี้คุณผู้ชมห่อนี้ห่อนี้ดูชัดๆเลยคุณผู้ชมห่อนี้ต้องเป็นห่อนี
ยิ่งศักดิ์ฟู้ดวาไรตี้ ราย้การดีมี
จะได้ผลิตภัณฑ์แบบนี้แล้วก็ดูสิ
มีกลเม็ดเด็ดแปลกตา
หอมมากเลยหอมกะทิด้วย
ยิ่งศักดิ์เขามาเอง
และที่สำคัญที่สุด ก้อนกลมเท่ากันเพราะว่าเราใช้ที่ตักไอศครีมตักแล้วก็ปั้นวางไว้นะคุณผู้ชมส่วนแป้งเนี่ยเราก็เตรียมมาแล้วก้อนละห้าสิบกรัม
ยิ่งศักดิ์
แล้วก็นี่ก็คือแป้งทำขนมปังตรายานอวกาศ จัดการ กลิ้ง ให้แป้งเป็นแผ่น อืม เห็นไหม ได้แป้งเป็นแผ่นเรียบร้อยแล้วปัดฝุ่นหน่อย วาง เห็นไหมครับเสร็จแล้วก็จับจีบเบาๆให้มันหุ้มๆเข้าไปตรงนี้ขยุ่ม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  ปิดสนิท เห็นไหม พอปิดสนิทแบบนี้ ทำให้เป็นทรงๆ เห็นไหมคุณผู้ชม กลมๆนะ ไข่ขาวสดๆผสมน้ำนิดนึง มาเสร็จแล้วก็จัดการแปะ มีงาติดละเอามาเรียงบนถาด ถาดเนี่ยนะคุณผู้ชมต้องทาเนยขาวบางๆด้วยนะลักษณะเป็นแบบนี้อ่ะเดี๋ยวทำให้คุณผู้ชมดูอีก พักแป้งเอาไว้ก่อน สิบห้าถึงยี่สิบ นาที แป้งเริ่มคลายตัว เราจะเอามารีดเป็นแผ่นได้ง่ายขึ้น ปัดฝุ่นหน่อย วางไส้ถั่วแดง แล้วก็หุ้มมารวมกัน ง่ายมากเห็นไหมวิธีการรีดแป้งแบบนี้จะทำให้ได้แป้งหนาเท่าๆกัน ทำแบบนี้ก็ได้นะถ้าคุณผู้ชมจะเอาเร็วๆก็จุ่มลงไปในน้ำไข่ขาวผสมกับไข่ไข่ขาวผสมกับน้ำแล้วก็แตะลงไปที่งาขาวอุ้ยลืมบอกงาขาวกับงาดำก็ต้องเป็นตราข้าวทองใช้งาสด ไม่ต้องเป็นคั่วก่อนนะเพราะเดี๋ยวเราจะเข้าเตาอบพอวางไปเสร็จก็เอามือกดนิดนึง เห็นไหม เราก็จะได้ขนมปังลูกสวยๆเดี๋ยวคุณผู้ชมคงสงสัยละสิแล้วไปทำอะไรต่อพักไว้จนกระทั่งขึ้นเป็นสองเท่าลูกเบลอเลยแล้วเดี๋ยวนำเข้าเตาอบเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูว่าถ้ามันขึ้นเป็นสองเท่าแล้วหน้าตามันเป็นยังไงนะครับ นี่ไงคุณผู้ชมขนมปังที่พักไว้จนกระทั่งขึ้นเป็นสองเท่าหูจะลูกเบ้อเร่อเลยเห็นไหมเทียบกันสิตอนที่ยังไม่ขึ้นเห็นป่ะเสร็จแล้วคุณผู้ชมจะรู้ได้ยังไงว่าได้ที่ลองเอานิ้วจิ้มดูนี่ปึ๊บ เห็นไหมเบานุ่มแล้วก็กลับเป็นหลุมเลยอย่างนี้แสดงว่าเอาเข้าเตาอบได้แล้วคุณผู้ชมครับเราจะอบที่อุณหภูมิประมาณ สี่ร้อย องศาฟาเรนไฮต์ สิบสองถึงสิบห้า นาทีหรือจนกระทั่งสุกเหลืองใช้ไฟบนไฟล่างให้เท่าๆกันนะครับ แหมนุ่ม แล้วก็หอมน่ารับประทานมากเลยคุณผู้ชมครับ รับประทานร้อนๆนะ แต่ถ้าคุณผู้ชมเก็บเอาไว้ ก็นอกตู้เย็นได้วันสองวัน แต่ถ้าใส่ลงไปในถุงพลาสติกแล้วเก็บเข้าตู้เย็น เวลาจะรับประทานเข้าไมโครเวฟอีกสัก สามสิบ วินาที อุ้ยจะได้ขนมปังไส้ถั่วแดงกวนแบบอร่อยๆนะครับ เลือกน้ำชาถ้วยโปรดนะ
มามาทำอาหาร
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับ ปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจาก TIFA เปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ ศูนย์ สอง หก แปด สอง เจ็ด หก สี่ สี่ สาขาเชียงใหม่ ศูนย์ ห้า สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด เก้า และ ดับเบิลยู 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 ดอท yingsakfood ดอท คอม